พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับคุณมูซา
สวัสดีครับพี่
ดึกไปหรือเปล่าฮะ หลับหรือยัง
ยังครับกำลังรออยู่เลยครับพี่
เออ เหรอครับ ขออภัยด้วยนะ บางครั้งมันข่าว อ่ากำหนดเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนนะฮะ เพราะว่าพี่เนตรกำหนดไม่ได้จริงๆเพราะอยากให้นักเล่าแต่ละท่าน อยากจะเล่าอะไรก็เล่าได้เลยตามอย่างตามสบายไม่ได้มีเวลากำหนดไว้เนาะ
ครับ
เออ คุณมูซาไม่ได้อ่าพูดคุยกันมานานแล้วฮะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีคิวจะมาเล่าแต่ว่าไม่สบาย ตอนนี้หายดียังครับ
หายดีแล้วครับพี่
เออ แล้วก็อาการเป็นไงมั่งตอนนี้ รู้สึก
อืมดี
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วครับ
เออดีขึ้น
ใช่ครับหายเป็นปกติครับ
ดีขึ้น อ่า โอเค ดีใจฮะ ได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจ อ่ะ โอเค คุณมูซามาเข้าเรื่องกันดีกว่า พี่เนตรตั้งชื่อให้ว่า คุณไสยอิสลาม เชิญเลยครับ
ครับ อ่าเรื่องนี้ที่ผมจะเล่าหลังจากที่ผมเลิกมวยแล้วก็แต่งงานมีครอบครัว
ครับ
ถึงได้ได้มาทำงานอยู่ที่แห่งหนึ่งเป็นห้างแล้วก็ผมก็เลยทำทำงานไปเข้าวันแรก
ครับ
ก็เจอเพื่อนที่ชื่อกอไก่
อ่า
คนหนึ่งก็เลยมามาต้อนรับผมทั้งทั้งที่เราไม่รู้จักกันเหมือนแบบเราเห็นกันเหมือนแบบเขาทักทายผมถึงก็
อ่า ครับ
ผมรู้สึกสนิทกับเขา
อืม
พอผมกับเขาทำงานไปอยู่ระยะหนึ่งอยู่ๆผมอะไม่เห็นเขาไปเลยผมคิดว่าเออสงสัยเขาวิ่งไปสาขาอื่นนะครับ
ครับ
เพราะตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับในตัวเขามากเท่าไหร่
ครับ
ถึงอยู่ๆมาวันหนึ่งมีเพื่อนผมที่ทำงานที่เดียวกัน
อืม
มาชวนผมว่าเออไปวันวันนี้ว่างไหมคืนนี้
ครับ
ว่าทำไมมีเรื่องอะไรเขาบอกว่าเออได้ข่าวว่าคนชื่อกออะไม่สบาย
อืม
เออไปคืนนี้ไปที่บ้านด้วย
ครับ
ผมบอกว่าเออผมไม่รู้จักแล้วไปได้ยังไงเนี่ยไปพร้อมกันเดี๋ยวเลิกงานแล้วก็ไปพร้อมกันเลย
อืม
พอผมเลิกงานเสร็จพอผมกำลังจะไปแม่ของคนชื่อกอก็ทำงานที่เดียวกับผมด้วย
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเออบ่าวเออไปเยี่ยมเพื่อนด้วยเพื่อนไม่สบาย
เออ
คือผมว่าอ๋อได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปเนี่ยตอนเนี้ยมีเพื่อนชวนแล้ว
ครับ
เพราะว่าเออเนี่ยไปพร้อมกันเลยรู้จักบ้านไหมเพราะว่ายังไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมกัน
อืม ครับ
พอขับไปจนถึงบ้านผมเห็นเขาอะในสภาพแบบ เสื้อไม่ใส่ ใส่ ใส่กางเกงบ็อกเซอร์ เสื้อไม่ใส่อยู่แบบ
เออ
ยังไงอะ อยู่แบบ เอ่อ ไม่ใช่ตัวเขาอะตอนที่ทำงานอะ
ครับ
คือผมถามว่า "เออ แล้วทำไมไม่ไปทำงาน?" มันบอกว่า "ขี้เกียจ" คำแรกเลย พูดว่าขี้เกียจ
เออเออ
ผมว่า "อ้าว แล้วขี้เกียจได้ไง ปกติก็เห็นทำงานทุกวัน แล้วก็ไม่เคยสาย"
ครับ เออ
ถึงก็ เขาบอกว่า อืม อยู่ ๆ ก็ขี้เกียจ อือ ถึงผมเห็นในของเขาอะ
อืม
รูปร่างหน้าตาเขาอะ ก็คือดวงตา ใบหน้าจะเป็น จะสีคล้ำครับพี่
เออ
ถึงผมดู ๆ ๆ ในสมองคิดว่า เออ ไอ้นี่มันโดนของไหมวะ คิดในใจอยู่
ครับ
โดนของไหมวะ แล้วผมก็นั่งแป๊บเดียว
อืม
นั่งได้ไม่นานได้ ถึงก็ ผมว่า เออ เดี๋ยวขอตัวกลับก่อน
ครับ
พอผมกลับไปก็ทำงานได้ พอพรุ่งนี้เช้าผม ผมก็ทำงาน ประมาณพักเที่ยง น้องสาวของคนชื่อกออะ
อืม
มาพูดกับผมนะว่าเออ
ครับ
พี่เขาอะ คืออยู่ ๆ กลางคืนน่ะไม่นอน
เออ
อาการแบบ อี้ ว่ะ ผมคิดว่า อิ อาการเดียวเหมือนผมที่โดนของเลย
เออ
ผมว่าโดนของไหมอะ เขาว่า น่าจะโดนของอะ
ครับ
ถึงผมถามว่า แล้วใครเป็นคนทำ
เออ
เขาบอก เขา ที่เขาเดา ๆ สรุปว่าน่าจะเป็นแฟนอะ ถึงผมถามว่า ผม แล้วผมถามน้อง น้องผู้หญิงของเขาว่า
ครับ
แล้วผู้หญิงอะเป็นคนที่ไหน เขาบอกว่า
เออ
เป็นคนแถวหาดใหญ่
ครับ
แล้วเป็นคนพุทธใช่ไหม เขาว่าไม่ใช่
อืม
อิสลาม ผมว่า หือ
เออ
อิสลามเหรอ เฮ้ย ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอะ
ๆ ครับ
เพราะว่าเพื่อนผมคนเนี้ย ก็คือหน้าตาหล่ออะ
เออ
จมูกโด่ง ตาคมอะ
ครับ
บอกว่า เออ ก็ไม่แปลก ทำไมคนเรารักกัน ทำไมต้องทำของใส่ด้วยผมถามว่า
เออ
แต่คือ น้องเขาบอกว่า ไม่รู้เหมือนกัน เวลาโทรมาก็คือ คุย คุยไม่ดีด้วยอะ
เออ
แบบตะคอกมั่งด่ามั่ง
ครับ
ประมาณนั้นน่ะ แล้วผมถามอีกว่า แล้วเคยมาบ้านยัง เขาว่าเคยมาแล้ว เขาว่า สอง ครั้ง
เออ
ถึงผมว่าอย่าให้ผู้หญิงคนนี้เข้า เข้ามาในบ้านนะ
ครับ
อันตรายด้วย
เออ
ถึง พอคุยอะไรเสร็จปุ๊บ ถึงก็เลิกงาน ผมก็ไปเยี่ยมเขาอีกอีกวันหนึ่ง
ครับ
ไปเยี่ยมเขาก็ไปนั่งคุย
ครับ
แต่ ถึงผมก็ไม่บอกว่า บอกตรง ๆ ว่าโดนของ ผมรู้ว่าเดี๋ยวก็ไม่เชื่อ
อืม
ผมก็นั่งดู ๆ ๆ ผมว่า "กลางคืนนอนไหม?" บอกว่า "เออ ไม่ค่อยนอน
ครับ
" เขาทำไรอะ เขาว่า อืม เล่นโทรศัพท์ อ๋อ โอเค เล่นโทรศัพท์ ถึงอยู่ ๆ แม่ของนาย ก อะเรียกผมไปคุยส่วนตัวเลย
อืม เออ
เขาบอกว่า "เออ แล้วถ้า จ แล้วจะช่วย ช่วยยังไงอะ?"
ครับ
ผมก็ถามว่า "แม่ เออ น นาย ก เนี่ยโดนของไหม?" เขาว่า
อืม
พฤติกรรมมันแปลก ๆ ผมดูว่าใบหน้าของเขาอะมันไม่ใช่อย่างนี้อะ
ครับ เออ
ซึ่งก็ว่า แม่เขาบอก แม่ของเขาบอกว่า "อืม น่าจะใช่แหละลูก" ถึงตอนเนี้ยก็คือ นายกอะไม่ได้ทำงาน
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเสียงานเสียการหมดเลย
เออ
ถึงแม่อะก็คือกลุ้มใจเรื่องนายกอย่างเดียวเลย
ครับครับ
ถึงบอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมมีหมออยู่หมอหนึ่ง
อืม
ผมเล่าว่าผมเคยโดนแบบนี้อาการแบบนี้เลย
ครับ เออ เออ
ถึงผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานเดี๋ยวไปหาเขาแต่ว่าผมไม่ได้เจอเขาประมาณห้าปีได้แล้วไม่รู้เขาจะอยู่ที่เดิมยัง
ครับ อืม อืม
ถึงพอทำงานเลิกงานปุ๊บถึงน้องสาวของนายกอะไปกับผม
ครับ
ผมก็พาพาไปถึงที่เลยทั้งทั้งที่ผมไม่มีเบอร์ผมไปสถานที่หนึ่งถึงพอผมไปถึงด้านหน้าผมก็ต้องบอกยามเพราะว่าเขาเป็นชาวต่างต่างด้าวด้วย
อืม ครับ เออ เออ
แต่ว่าผมรู้ว่าที่อยู่ของเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ผมก็เลยสุ่มไปอ่ะก็คือเขาอนุญาตให้เข้าผมก็เข้าไปปุ๊บ
ครับ อืม ครับ
ผมไปเจอลูกของเขา
เออ
ลูกหมออะผมจำได้เลย
เออ
แล้วก็จำผมได้เลยว่าเออแล้วมาทำไมว่าแล้วหมออยู่ไหมเขาบอกว่าอยู่เนี่ยไปเลย <chuckles> นั่งอยู่
ครับ
พอผมไปเจอปุ๊บถึงเขาหัวเราะ <chuckles> เขาหัวเราะเขาเจอผมเขาหัวเราะอีกว่าเออแล้วมาทำไมบอกว่าอ๋อเนี่ยมีเรื่องเพื่อนผมโดนของเขาว่าอ๋อคนไหนอ่ะถึงก็ผมให้น้องสาวเขาอะไปคุยกับหมอ
อืมอืมอืม ครับ อืม
เขาก็นั่งฟังว่าอืมเป็นแบบนี้แบบนี้โดนของเสียงานเสียการ
ครับ
จนแม่อะคือนอนก็ไม่หลับกินข้าวก็ไม่ได้ความที่กลุ้มใจถึงผมก็เลยถามหมอว่ามันโดนของใช่ไหมหมอ
อืม อืม ครับ
หมอบอกว่าใช่โดนมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
อืม
ถึงผมถามว่าแล้วมันทำยังไงอ่ะเขาว่าอืมมันทำแบบเวลาหุงข้าวก็เลยไว้ใต้หว่างขาครับ
ครับ
ถึงหมอบอกว่าถ้ายิ่งสกปรกอะมันยิ่งดีอะมันยิ่งขลังอ่ะ
เออ เออ
อ๋อมันใช้แบบนี้ถึงผมถามน้องว่าแล้วคนชื่อกออ่ะ
ครับ
เคยไปที่บ้านไหมมันบอกว่าเคยไป
เออ
แต่บอกหึแล้วไปแล้วกินข้าวด้วยไหมกิน
เออ
ถึงหมอบอกนั่นแหละมันทำใส่ในข้าว
ครับ
ถึงน้องสาวเขาบอกว่า กลางคืนน่ะไม่นอนนั่งแต่นั่งอย่างเดียวไม่รู้นั่งทำอะไรนั่งนั่งเฉยๆบางทีก็เดินวนรอบบ้านความความที่นอนไม่หลับ
อืม อืม ครับ
บอกว่าอ๋ออาการแบบนี้ก็คือบอกเหมือนพี่เลยนะเหมือนมากเลยเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
ครับ เออ
บอกก็เลยรู้ก็เลยเนี่ยคนเนี่ยที่แก้ได้
ครับ
ถึงพอ พอพูดคุยอะไรเสร็จปุ๊บผมก็เลยไปส่งน้องสาวเขาที่ทำงาน
เออ
ก็เลยกลับบ้านไป ถึงนัดกันใหม่ เจอกันพรุ่งนี้
ครับ
หลังเลิกงาน พอเจอเขามากันทั้งครอบครัวเลย นอกจากนาย ก คนเดียวไม่ไป
อืม อืม
นั่นแหละ มาทั้งพ่อ แม่ น้องสาว
ครับ
พอมาก็เลยนัดนั่งที่สวนสาธารณะ ก็นั่งคุยอย่างเนี้ย ถึงก็เลยถาม ๆ ๆ ถ ถึงผมก็เลยบอกว่า หมอคนเนี้ยเขาไม่เอาอะไรมากหรอก
เออ
เขาบอกว่าเขาขอกาแฟ สามสิบ ซอง ของ
ครับ
ซองใหญ่ซองเดียวก็พอ
เออ
ผมบอกว่าเขาได้ ถ้าทำหาย ถ้า ถ้าแก้หายเขาจะให้ได้
ๆ ครับ
ถึงหมอบอกว่า เดี๋ยวเขาขออีกอย่างหนึ่งด้วย เขาขอ ซีดี เอ่อ เครื่องเล่นซีดีอะครับ
อืม
เขาขอ เขาก็ว่าได้ เขาให้ได้ แต่ต้องแก้ให้หายก่อน
ครับ
พอแก้ พอถึง พูดคุยเสร็จปุ๊บ ถึง ค หมอบอกว่า อะไรที่เกี่ยวกับร่างกายของแม่อะ มัน มันดีกว่า
เออ
ถึงเขาบอกว่า เออ เอาน้ำเยี่ยวอะ
ครับ
คือ
น้ำปัสสาวะเออ
เยี่ยวของแม่ ใช่ครับ ใส่ ใส่ใน อะไรเขาเรียก เอ่อ น้ำดื่ม
กับขะ อา ใส่แก้ว
น้ำดื่ม
อา
ใช่ใส่แก้ว
ๆ
สำหรับนาย ก กินอย่างเดียวนะคนอื่นห้ามกินเลย
เออ ครับ
เขาบอกนี่ และอย่าให้นาย ก รู้ด้วย ถ้ารู้อะ ก็คือมันไม่กิน
เออ
ช่วงกินข้าวเนี่ย พวกนี้คือพวกพี่ ๆ น้อง ๆ เนี่ย คือเขารวมหัวเลยว่า
ครับ เออ
คือน้ำนี้ห้ามกินนะรู้กันทุกคนเลย
ครับ ครับ
ถึงก็เขาบอกว่าผู้หญิงคนนู้นอะ ก็คือใส่ของมาอย่างเดียวเลยใส่ใส่เรื่อย
อื ม ๆ
ๆ ใส่เรื่อย ๆ จนเพื่อนผมอะ คือเจ็บหัว
อืม
อยู่ ๆ ก็บอกว่า เออ เจ็บหัว เพราะว่าน้องสาวบอกผม
ครับ
ว่าเออ พี่เขาอะ คืออยู่ ๆ ก็เจ็บหัว
อืม
อยู่ ๆ ก็หาย อยู่ ๆ ก็เจ็บอีก
อืม
ถึงหมอบอกว่า เนี่ยกำลังใส่อยู่
ครับ
ใส่เรื่อย ๆ ใส่เรื่อยๆ
อืม
ถึงผมถามหมอว่า แล้วเขาทำอะ ทำเพื่ออะไร
อืม
ว่าต้องการเอาชนะแม่ของเพื่อนผม
อ๋อ ครับ
ผมถาม ถึงก็เขาว่า หมอบอกว่าแบบนี้ไม่ดี ถ้าทำยิ่งทำแต่เดี๋ยวยิ่งตายนะ เพราะว่า
เออ
คือมันกิน มัน มันกินทีละนิดจนแบบผอมจนเหลือซี่โครง
ครับ เออ
เหมือนที่ผมเป็นนั่นแหละคือผมดูรูปร่าง
ครับ ๆ
คือเหมือนผมจำได้เลยว่า ผมเป็นแบบนี้
อืม
นั่นแหละ พอวางแผนอะไรปุ๊บ ก็กินข้าว พอให้น้ำกิน ทุกคนก็รู้
อืม
น้องเขาก็เกือบอีกิน ก็นึกขึ้นได้ก็เลยไม่กิน
เออ
ถึงพอเวลากินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บ ก็คืออยู่ ๆ แบบสภาพร่างกายอะมันเริ่มดีขึ้นทุกวัน
ครับ
ๆๆ
เออ
ประมาณ สาม วันได้ พ พี่ครับ
ครับ
เพื่อนผมหาย
เออ
พอหายเสร็จปุ๊บ ถึง ผมถาม อ ข่าวทุกวัน ๆ ว่า เออ แล้วนาย ก เป็นยังไงบ้าง
ครับ
อืม กำลังดีขึ้น
เออ
นอนหลับ ถึงผมถาม
เออ
ผมถามว่า แล้ว ฟ ผู้หญิงอะที่ทำอะ
ครับ
เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่ากำลังจะเลิกกัน
เออ
ถึงผู้หญิงอะไม่เลิก กำลังจะมา
เออ
ถึงบ้าน
ครับ
ผมบอกว่า แล้วจะมาทำไมอะ ในเมื่อเราผิดอะ แล้วไปทำอย่างนี้ใส่
อืม
ถึงแม่ของนาย ก อะ บอกผมว่า แม่เกลียดผู้หญิงคนนี้มากเลย
เออ
เวลาพูดกับแม่ คือแรก ๆ อะคุยดี พอหลัง
ครับ
ๆ อะ คือคุยไม่ดี ไม่รู้เขาเกลียดแม่ทำไม
เออ เออ
คือเขา เขาจะมา ถึงแม่บอกว่าไม่ต้องมา ถ้ามาเดี๋ยว เดี๋ยวเรียกพี่น้องมาหยุด มาที่บ้านกล้าจะมาไหม
ครับ ครับ
ถึงผมบอกว่ามันไม่กล้าหรอกแม่
อืม
เพราะว่าคนแบบนี้พูดอย่างเดียวไม่ทำหรอก
อืม อืม
พอแก พอเรียกนาย พอวันต่อมาเรียกนาย ก มาหาหมอ
อืม
ก็เลยนั่งคุยเนี่ย ผมก็นั่งอยู่ ผมก็ถามว่า เป็นไงบ้างตอนนี้ เขาว่า
ครับ
อืม ดีขึ้น เขาว่าหัวนี่จากที่เจ็บอะ
อืม
ก็คือไม่เจ็บแล้ว
เออ
เขาว่า เออ ตอนเนี้ยคือคิดอะไรมันคิดออกไปหมด
ครับ
ถึงกับ นายก็บอกว่าตอนเนี้ยก็คืองานไม่ได้ทำ
อืม
โดน เขาว่า เขาบอกว่าผมอะ เคยโดนเคยมาเล่าให้เขาฟังแล้วว่าเป็นแบบนี้
ครับ
ๆเขาบอกว่า
เออ
ใช่ เป็นเหมือนกันเลย
ครับ
เพราะว่า เออ ผมก็เลยบอกว่า ผมอะเข้าใจว่าความรู้สึกคนที่โดนมันเป็นยังไงอะ
เออเออ
มันทรมาน
ครับ
ถึงนายก็บอกว่า ดีที่เจอผมเสียก่อน ถ้าว่าเจอช้ากว่าเนี้ย
อืม
เขาอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้
เออ ครับ
เพราะว่าเขาบอกความรู้สึกว่า คิดมาก คิดจนแบบ คือเขาเคย เขา เขาบอกว่า เขาบอกความลับเลยว่าเขาเคยเอาเชือกอะ
เออ
คือกำลังมัด มัดแล้ว
ครับๆอ๋อเออ
แต่เขาคิดถึงแม่ เขาก็เลยไม่ทำ เขาบอกอย่างงั้นน่ะ ผมบอกว่าดีแล้วที่ว่า
ครับ
อย่าทำ
โอ้โฮ
ถึง พอหาย พอรักษาหายปุ๊บ
ครับ
ก็เลย ครับ ที่ ที่หมอขออะ คือเขาจะซื้อให้
เออ ครับ
ให้หมดปุ๊บ พอรักษาหายปุ๊บ คือเพื่อนของแม่ คือพอรู้ข่าวว่า ผมอะพาหมอให้รักษาลูกเขาหายอะ
เออ ๆ
คือคนอื่นอะจะมาหาหมอ
เออ
ทุก ทุกวันเลยพี่ผมนี่คือ
ครับ
เป็นคนนำพาเลย
เออเออ
คือบางคนมาแต่ละเรื่อง ๆ
ครับ
ส่วนมากนะหมอจะไม่ช่วย
เออ
หมอเคยกระซิบบอกผมว่า ไอ้คนที่มาส่วนมากแย่งสามีชาวบ้านทั้งนั้น
เออ
เขาก็เลยไม่
เออ
ไม่ช่วยมีอยู่คนเคสเดียวคือเพื่อนผมนั่นคือเขาโด
เออเออ ครับ
เขาโดนยิง
เออ
เขาว่าเขาจะช่วย แต่ที่เหลือเขาไม่ช่วย
ครับครับอื
ครับมีแค่นี้อะครับพี่
ม โอ้โห คุณมูซาเล่าได้ได้ดีนะแล้วก็มันเป็นเรื่องของ อ่าจะบอกว่ายังไงอ่ะของต่ำอ่ะมันต้องแก้ด้วยของต่ำแล้วอะคุณแม่เนี่ยคือหมายถึงว่าบุญคุณของแม่หรือคุณที่เป็นแม่มารดาเนี่ย บางครั้งอะมันแก้ได้เหมือนที่อ่า หลายๆเรื่องที่เขาฟังกันนะนะคือเอาผ้าถุงแม่เนี่ยมาครอบหัว
ครับ
แล้วก็ของพวกนี้มันก็มาลายหายสูญไปอันนี้เกิดขึ้นได้ฮะเคย
ไอ้นี่
เคยมีเคสแบบนี้อ่า
ใช่ครับพี่คือเขาลอง
ครับ
คือลองทำแล้วครับพี่
อืม
ไม่ไม่หลุด
ครับ เออ
หมอบอกว่า ถ้าทำอย่างนั้นไม่หลุดหรอก
อืม
ต้องให้กิน มันจะเข้าใน ใน ในร่างกายเลยครับพี่
เออครับ
คือมันดีกว่า
เออ เราอาจจะมองเป็นของอ่าสกปรกเนาะฉี่แต่ว่าเป็นฉี่ของแม่ฮะคือบางครั้งมันก็ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของต่ำอะมันแก้ด้วยของต่ำอันนี้เรามองเป็นเป็นเป็นความเชื่อแล้วกันแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอ่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์ทางอ่าพี่น้องเรานะอิสลามเราก็ไม่รู้ว่าเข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 ามีวิธีการอ่าแบบไหนแต่ว่าทางอ่าไทยพุทธเราเนี่ยก็จะไปอีกแบบหนึ่งแต่ผมว่ามันคล้ายๆกัน
มันคล้ายกันครับพี่คล้ายกันมากเลย
เออคล้ายๆกันเออแต่บางสิ่ง
มีอย่างเดียวที่ว่าแตกต่างก็คือ
เออ
อ่า เขาเรียกอะไรนะ ถ้าว่าในศาสนาพุทธคือคาถา
ครับ เออ
อ่า ไอ้นู่น คือของพุทธจะ ส่วนมากจะเป็นเขมร
อ่า
ถึงของอิสลามส่วนมากจะเป็นภาษาอาหรับ
ครับ
หรือว่าภาษามลายู
เออครับเออ มันจะแตกต่างกันตรงนี้แต่วิธีการทำคล้ายๆกัน
ครับ คล้ายกันมากเลยครับ
เนาะ เออที่คุณมูซามาเล่าเนี่ยคือหมายความว่าอ่าเรื่องก่อนๆที่คุณมูซามาเล่าคือมูซาเนี่ยเคยโดนของมาแล้ว
ครับ
ก็เลยไปหาอาจารย์ท่านนี้พอมามาเจออาจารย์ท่านนี้ก็เลยแก้ให้ก็เลยหายแล้วปรากฏว่าไปเจออีกท่านหนึ่งที่เป็นแบบเดียวกันเลยฮะอาการเดียวกัน
ครับ
ก็เลยไปช่วยชีวิตฮะเหมือนไปช่วยชีวิตเขาเลย แล้วการที่ทะเลาะกันระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยมัน
ครับ
แม่มันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆมันเป็นแบบนี้มาตลอดนะเวลาผิดใจกันเออไหนๆไม่ชอบกูละกูก็เลยทำของใส่ลูกมึงเลยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ครับ
แหม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันไม่เกิดในสังคมไทยเราจริงๆเลยอะอยากให้มันมาลายหายสูญไปจริงๆเพราะไอ้การที่ไปแย่งลูกแย่งผัวแย่งเมียอย่างที่อาจารย์เขาไม่ได้ไปทำให้เนี่ย ถือว่าเป็นยาเป็นจรรยาบรรณที่ดีมากๆนะกับคนที่แก้ของเออ
ครับ <clears throat>
ถือว่าดีอ่ะ
คือหมออะเขาเคย
ครับ
ก็เคยบอกผมตั้งแต่ผม เอ่อ เจอเขาครั้งแรกอะ
อืม
เขาว่าเมื่อก่อนอะเขาเคยทำ
ครับ
ทำตายมาหลายคนแล้วครับพี่
เออ เออ
ทำตายเลย
ครับ
ถึงเขาบอกว่า เขา เขาทำตายมานานแล้วถึงอยู่
อืม
ๆ เขาว่าเขาสงสารอะเขาก็เลยเลิก
เออ
เขาก็เลย
ครับ
แก้อย่างเดียว มีหน้าที่คือแก้อย่างเดียว
ครับ เออเออ
สมมุติว่า เหมือนผมโดน ผม ผมไม่เอ่ยนะว่าเออทำ
ครับครับ
ทำกลับ ผมไม่เอ่ย เขาบอกเลยว่า "ถ้ามึงทำกลับ กูก็ไม่ทำให้
เออ
" ก็คือกูแก้อย่างเดียว
ครับ
กูไม่ทำให้
เออ
ครับ
คือคนเราบางทีมัน อ่า อ่า ข้อผิดพลาดของแต่ละคนน่ะมันอาจจะผิดพลาดมา แต่ถ้าเกิดเรารู้ตัวแล้วเรากลับใจ เราไม่ทำอีกอะครับ แล้วเราก็กลับมาช่วยเหลือคน เออ อันนี้มันก็คือบาปก็ส่วนบาปนะ
ครับ
บุญก็ส่วนบุญ ก็ มันก็ไม่หักล้างกันไม่ได้ครับ ก็ต้อง ก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วกัน เนาะ
ครับ แต่ว่า
เออ
แต่ว่าตอนนี้ชีวิตนาย ก อะ
ๆ ครับ
ดีขึ้นมากครับเจอรักใหม่ก็ดีขึ้นครับ
เออ
เปิดธุรกิจตัวเองทำสอง
เออ เออ
งานกันครับ
แหม ก็ต้องนึกถึงคุณมูซานะ ถ้าไม่มีคุณมูซาไปช่วยวันนั้นก็ เขาก็ไม่มีแบบนี้เหมือนกันเนาะ ถือว่าได้บุญเลย
ครับ
ถือว่าได้บุญมาก ๆ เลย ถ้าทางศา ศาสนาอิสลามก็คงจะ อ่า พูดไม่ถูกเหมือนกัน พี่เนตรก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าถือว่าได้บุญน่ะ อ่า ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็จะพูดแบบนี้ เนาะ อ่ะ
ครับ
อ่ะ โอเค คุณมูซาเล่าได้ดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่ากันอีกนะ
ครับ วันนี้อาจจะสั้นสักหน่อยครับพี่
เออไม่สั้น ไม่สั้น พอดีเลย พอดีเลย ทำให้ อ่า หายคิดถึงบ่าวตูนไปได้ด้วย เออเสียงเหมือน
ครับ
เสียงเหมือน <laughs> อ่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณมาก แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ